สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคเดินทางมาหาคุณตาสารคามอีกโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายของคุณตาคุณตาบอกว่าคุณตาเพิ่นฝันค่ะฝันว่าผู้สาวส่ำน้อยขับรถขนบักพร้าวมาให้คุณตากอกซอยค่ะให้ใส่ถุงซอยเพิ่นว่าคุณตาเพิ่นก็ว่าเลขของเพิ่นที่ให้ไปนั่นอยู่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณตาเพิ่นก็อยากย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งให้กับท่านผู้ชมค่ะ เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณตาสารคามค่ะ
เออหวัดดีหวัดดี เออหวัดดีหลานเออ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสารคามค่ะ
เอ อ
ฝันว่าจังไดคุณตา
เมื่อคืนนี่ฝัน อันผู้หญิงกับผู้สาวนั่นล่ะเป็นฝันเห็นแต่ผู้สาวยังมา บัดนี้ผู้สาวขี่รถมาบัดนี้
ค่ะ
เอาบักพร้าวใส่รถมานะ
ค่ะ
เออเอาบักพร้าวใส่รถมา ว่าที่เอามา ให้ใส่ถุงขนใส่ถุง ถุงปุ๋ยนั่น
ค่ะ
เออ
เอามากรอกใส่ถุง
เออมากอกใส่ถุง
อืมค่ะ
เพิ่นเอาบักพร้าวใส่รถมา
ค่ะ
เอาซอยแน่ ตาพะนะว่าซอยแน่พ่อใหญ่พะนะเอา สิเอาซอยจังไหนล่ะวะเอาใส่ขนลงมาขนจากรถมาให้ กอกใส่ถุง พะนะ
ค่ะ
ก็เลย เอาลงมาที่เราวะบอก เอาลงมาบัดนี้ก็เลย จับลงมา เอาบักพร้าวลงมาบัดนี้เอาใส่ถุงปุ๋ย
โอ้ค่ะค่ะ
เอาใส่ถุงปุ๋ยก็จับใส่ทั้งยิ้มทั้งหัวนะว่าเฮ็ดเออเฮ็ดต้อยเขา
ผู้สาวนั่นบ่ ค่ะ ค่ะ
เออ
โอ
ก็
้
ใครใส่ถุงปุ๋ยเท่านั้นเด้ล่ะใส่ถุงปุ๋ย ก็ได้หลายเติบพุ่นละ ใส่ถุงปุ๋ย
เกือบเต็มบ่
เออใส่ถุงนะใส่ถุง
ได้จักถุงคุณตา
จำไม่ได้
ในใจนั่นมักเขาพร้อม
มันก็บ่มักบ่นั่นดอกแต่ว่ามันแถวเขาจะเยี่ยมนะ
อื
เออ
ม
ก็เลย จับให้ บักพร้าวโอ้หลายเติบเด้บักพร้าว
เป็นผู้สาวหรือเป็นผู้
เป็นผู้สาวมา
กลางคนเป็นผู้สาว
ผู้หญิงผู้สาวอะคักๆผู้เดียว
จักคนคุณตา เป็นผู้เดียว
ขี่รถมา
ซ่อมเบิ่งนั่นซ่อมเบิ่งนั่นคือจังเพิ่นสิมักคุณตาแม่นบ่
มันก็จักได้เราก็บ่ฮู้เนาะว่าเอาบักพร้าวให้แต่ถุงซอยเนี้ยปะนะ
แต่ว่ายิ้มแย้มแจ่มใสดี
มันขี่รถมา เออนี่ใส่ทั้งยิ้มทั้งหยังเอ้าซอยก็ซอยตัวแล้ววะ เอาถุงปุ๋ยมาเอาถุงปุ๋ยแล้วที่จับให้ใส่ อันใส่ถุงซอยว่าซั่นบอก
ค่ะ
ในความฝันคุณตาคิดมักบ่
ฮะ
คิดมักบ่
มันก็มักอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันฝันเรื่องว่าให้เออให้ใส่ถุง
ค่ะ
บัดนี้ถุงละ ถุงละจักหน่วย
เต็มถุงปุ๋ยเลยเต็มให้ได้หลายถุงเติบ
ถุงละจักหน่วยคุณตา
จำไม่ได้
จำบ่ได้แต่ว่าตอนเก็บนั่นก็แนมหน้าผู้สาวผู้สาวเขาก็ยิ้มใส่จังซี่บ่
เออ จับ
ในความฝันมีความสุขบ่คุณตา
มันก็ เถยๆอยู่มันก็ท่วมทุกข์กันว่าเรื่องยิ้มเรื่องนั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สาวก็เทิงยิ้มเทิงเขิน
ก็จับใส่ มันบักพร้าวแนวเขาเป็นหน่วยเป็นหน่วยเนาะจับใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย
ค่ะ
มันฉีดเอาใส่รถมานะบักพร้าวใส่รถมา
ค่ะรถนั่นรถหยังคุณตา
รถปิกอัพ
รถปิกอัพเห็นทะเบียนรถเพิ่นบ่
บ่จำบ่ได้เลย
บ่เห็น
บ่ได้เบิ่ง
อ๋อบ่ได้เบิ่งแต่ว่าเพิ่นขับมาผู้เดียว
มีแต่ขนมพร้าวใส่รถเท่านั้น
ค่ะ
อืม
คุณตาสารคามนี่ฝันเห็นแต่ผู้สาวนี่ถือว่าฝันดีเลยเนาะตาเนาะ
แล้วว่าสามเที่ยแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ก่อนคือกัน
เทื่อแล้ว
ค่ะ งวดหนึ่งก็ลงอาบน้ำเนาะ
เออ เออ
คลิปนานเนาะ ลงอาบน้ำ
เออ แล้วว่าไว้ มันก็มัน ตะกี้เนาะกินในใจอยู่
คลิปนี้ถ้าให้คุณตาแปลตัวเลขคุณตาสิแปลตัวใดคะ
ก็ มันแปลบ่ได้แต่ว่าก็มักคือเก่ามัก04 05คือเก่าเลย
คิดว่าเลขอยู่คือเก่า
เออ
เพราะว่าบักพร้าวนี่ก็กลมแล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออ
หลายหน่วยเนาะแต่ว่าในความฝันนั่นก็เป็นผู้สาวเป็นผู้หญิงคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คะ
เออ บ่คุ้น
บ่คุ้น
แต่ว่าหน้าตาดีเด้ล่ะ
คนงามเลยบ่
หน้าตา
อายุราวๆจักปีคุณตา
โอ้ยบ่ถึง20ดอก
โอ้สาวส่ำน้อย
เออ
บ่ทันถึง20ปีซ้ำ
เออ
เพราะว่าคุณตานี่ก็ว่าเลขที่อยู่
ก็คิด <laughs> คิดแต่ คิดมักแต่04 05ตัวนี้เลยจน ตัวอื่นบ่คิด
ฝันจั่งใดก็มักแต่04 05นี่ล่ะ
เออ
ยังติดอยู่ในใจอยู่จั่งซั้น
อืม
ค่ะ มักแรงน่ะมัก ตัวใดคุณตาระหว่าง 04กับ 05
มัก 04กับ 05ตัวนั้นเลยจน
เออค่ะ
ค่ะ
คิดในใจวันต่อจน
แต่ว่าในความฝันถ้าเว้าถึงว่าก็มีความสุขอยู่เนาะคุณตาเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้สาวนั่นก็ยิ้มใส่
ฝันเห็นผู้สาวเนาะ
อืม
ก็บ่แน่เนาะเพราะว่าบักพร้าวก็กลมก็เป็นศูนย์ได้เนาะผู้หญิงก็
อืม อืม
ค่ะ
สี่เนาะ
ค่ะ
เออ
หรือว่าคุณตานี่ก็เป็นเก่าได้เนาะ
ค่ะ
อืม
940จังซี่มักบ่คุณตา
อืม904 940เนาะ
904 940สิบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
กับหมุนเด่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
คุณตาอายุจักปีล่ะคะ
ฮะ
คุณตาอายุจักปี
เอาก็7 76 77
76ย่าง77เนาะคุณตาเนาะ
อืม อืม
ค่ะความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มีเท่านั้นเด้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะ
แต่ว่าผมอยากขึ้นปักเรียกมันสิอยู่ว่าคิดว่า04 05นะนี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็มั่นใจเท่านี้อยู่เด้
ค่ะ
ค่ะ
ให้เบิ่ง
เป็นตัวเก่าเนาะ
อืม
ก็ถือว่าตัวนี้เป็นโค้งสุดท้ายของคุณตาสารคามเนาะค่ะเนาะ
อืม
ฝันสามเทื่อ ตัวเลขก็ยังอยู่ตัวเก่าทุกรอบเนาะคุณตาเนาะทั้งสามคลิป
เก่า
ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ คุณตาเพิ่นก็เป็นคนที่ ฝันดีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณตาแปลตัวเลขบ่เก่งแต่ว่าถ้าได้แปลได้ตีนี่ว่าแม่นบ่พลาดเนาะคุณตาเนาะ
แต่ว่า ก็คิดตัวเก่าเนี่ยเรียก
ค่ะ
คะนิ่งอยู่นำตัวเก่านี่ล่ะ
04 05 เออ
หนักอยู่นำตัวเก่า0405นี่ล่ะเนาะคุณตาเนาะ
ว่าตอนนั้นมันผู้หญิงนี่บอก
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สาวทำบอก
คลิปก่อนหน้านี้ก็ผู้สาวส่ำน้อยฮ้องบอกเนาะคุณตาเนาะ 0405ค่ะจั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาสารคามหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันโค้งสุดท้ายของคุณตาสารคามค่ะ คุณตาสารคามเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นผู้สาวส่ำน้อยค่ะขับรถขนบักพร้าวมาค่ะ มาเอิ้นใส่คุณตาให้คุณตากอกบักพร้าวซอยค่ะกอกใส่ถุงซอยคุณตาเพิ่นก็ไปกอกซอยเนาะค่ะ คุณตาเพิ่นว่า เพิ่นฝันวีคนี้เพิ่นว่าฝันเห็นแต่ผู้สาวค่ะท่านผู้ชม คุณตาเพิ่นก็คิดว่าตัวเลขที่เพิ่นให้ไปน่ะอยู่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันนี่คุณตาเพิ่นก็ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งค่ะ 0405 ค่ะ 904 อายุคุณตาก็76ย่าง77 ปีค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคหมานลำลำรวยๆเฮงๆ ปังๆ กับแนวทางตัวเลขของคุณตาสารคามกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ